นั่นนั่นนั่น
เครื่องเสียงโชว์ท่อโชว์ท่อ
อ๋อ มัน
เอาอย่าข้ามไป
ไอ FC ครับคันต่อไป
ไป เอาแจกเอาขยับข้ามไป
แดดสนามครับ แดดสนามแดดสนาม
นั้นเอาของ เอาข้ามไป ข้ามไปฝั่งนั้น
ไอ้เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์ส
แดดสนามครับ
ข้ามรั้วไปเฟิร์ส
เฟิร์สเฟิร์สขึ้นมาเฟิร์ส
หนึ่งสองข้าม
เฟิร์สหลบเฟิร์สหลบ
มาเลย
เอาแดด
ไอ้ โอ้เฟิร์นแม่งรีบโชว์เครื่องเสียงรถอยู่
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยเพลงหนึ่ง
เอ้ยเอาไปเดี๋ยวนัชชาร้องก่อน เอาไปมึง ฟัง
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เงียบ
ไปช่วยกันร้องหมดเลยช่วยกันร้องหมดเลย
ฟัง
ร้องเพลงประเทศไทยจบ
ฟัง
หนึ่งอะ
เออร้องเพลงชาติช่วยกันร้องหมดเลยนะ
เออไปเลยร้องเพลงชาติ
ขอดิ
เอ้ยมึงฟังเนี่ยดิแบงเนี่ย นี่ฉันจงใจก็ยอม
โอ้
เอาเร็วเพื่อนโอ้ยโอ้โอ้ ไม่พูดเลยจ้าทำหน้าบึ้งตึง
เยี่ยมแจกของตอนไหนวะ
สื่อ
เฮ้ย
ของบางที
เฮ้ย
เออ
แจกกล่องนี้เลย
เดี๋ยวเพิ่งเอ้ย
แจกกล่องแจกกล่อง
อันนี้
เอ้ย
มีกล่องเดียวนะ
นนน
โอ้ยนักข่าวอย่าแพง
คนไหนแจกคนไหนแจกวะ
มึงเอาที่เปิด
เอ้ยไหนพวกมึงมายืนเรียงกันดิมึงมาโชว์เครื่องเสียงรอเลยโชว์ท่อเลยไปเร็วมาเร็วพวกมึง
ไปเอาอยู่ไป
มายืนบนเนี่ย เออ ใจเย็นใจเย็นมึงอย่าเพิ่งเบิร์นอย่าเพิ่งเบิร์น เออ ดูนะครับ คัน เดี๋ยวเพิ่งคันแรก เฮ้ย
ชา
นั่นนั่นนั่น
นัดมึงถอยไปดิ
เขาแถวเขาแถว
เดี๋ยวเพิ่งโชว์โชว์โชว์ เอ้ยหนึ่งหนึ่งอยู่หนึ่งหนึ่ง
ไอ้เฟิร์สไปลงมาเฟิร์ส
เอ้ยเดี๋ยว
กิจกรรมกิจกรรม
เอานัดไปแม่นัดกับบอก FC ดิขยับลงไปให้เท่าเพื่อนดิ
คนโกงอ่ะคนโกงเอา
เออเดี๋ยว
เอา
เอ้
FC โกง FC โกง
เอ้ย FC ตัวมันตัวแรงมันตัวแรง
เอ้ยโกงเอ้ยเอ้ยโกงอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยนัด
หนึ่งเดี๋ยว สามก่อนรีบไปไหนวะ
เออทำให้ดูความระเบียบความเป็นระเบียบของแคนฮีโร่นะ
ไป
เปิดรีบทิ้งของมาอ่ะ
ไม่มีโปรมีโปรเพื่อนมันมา
เออช่างมันช่างมัน ไอโชว์ท่อดิไอ
FC ออกไปเราจะรีบแจกรีบเสร็จเหลืออีก2ชิ้นนี่
ไอ FC โชว์ท่อดิ
นี่
เออ
รถแรง
รถแรง
ตาเครื่องตาเครื่องมา
สตาร์ท
หนึ่ง กูนับ3ก่อน ใจไหมกูนับ1 2 3 FC ไม่เอาใช่ไหม
เออ